ต้องปรับปรุงก่อนผมต้องกดยังไงวะตุ้งตุงตุ้งตุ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 ้งตุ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 งต้งตตุโพสข้อความแบบวุ่นวไปใหญ่ปั่นปวนใจแ้่งว่คืนไม่ใช่เงนทีพักเลยรุไม่เคยเป็น เอ้ยมันกดข้อความยังไงผมจำไม่เป็นแล้วเนี่ยไม่ได้ทำนานละเนี่ยนะกดไหนวะ Q&A หรอเฮ้ยกดไงวะคิดถึงเหมือนกันครับเฮ้ยมันมันมันทำยังไงอนะ โซด่วนอู๋ใช้ไม่เป็นแล้วอะแบบไม่ได้์นาาอูวโซดีสี่พันคนด้วยนะครับผมมันทำอะไรนะครับพรุ่งนี้เพลงผมออกนะฮะ Tomorrow I Have New Song นะครับ Tomorrow I'm gonna release my New Song นะฮะฟอร์มละลาย to r a p i t นะครับผมก็ Don't forget and keep your eye on one music yeah, tomorrow 7 pm okay yeah! <coughs> okay tomorrow 7 pm Puny <coughs> ทุม่มนึงนะครับ tomorrow everybody 明天อะไรอ่ะพรุ่งนี้เจอกันที่ Melo Pop yes I have a place tour so มาเจอกันนะครับผมทุกคนคุณดูเยอะจัดอะ <like> understand นะ yeah จับกระต่ายไงครับ ือที่จริงผมอาจจะลอกกระต่ายเข้ามาก็ได้นะฮะนี่ลอกกระต่ายเข้าแบบนี้อี่งี้อย่งี้งี้งี้พวกนี้ยิงกระต่ายพร้อมกันนะครับผมทูมาร์โลแอปนิวซองนะครับสินเจ้ากักบารเฮ้ยพรุ่งนี้นะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ท่าเต้นนะครับเมีย่าเต้นไม่ใช่ท่าเต้นนะผมหมายถึงว่าผมก็แบบต้องลองดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ, tai, อถ้าแบบว่าตายผมใช้สะโพกจกับนเนี่ยแหละฮะได้ไงเอออันนี้ผมผมทรงผมอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรทรงผมอยู่บ้านเอองเสงสัยต้องเข้าใจไหมตาผมแดงมากเลยนะ ถามจริงจริงต้องอยู่บ้านเช,ชื่อเปล่าเชื่อก็เชื่อมันเจอกันแล้วเต่<ท><า>เผมมึงไปดูคลิปอันนี้มาเว้ยลูกเจี๊ยบอ่ะน่ารักมากเลยอะ่ะคือไปดูมาถึงว่าที่ตัวเองอยู่บนอยู่บนเวทีอะ่ะเออเออเออเอเอ,เอลองเพลงก่านโคเนี่ยผมมีเพลงอยากร้องในคอนเสิร์ตด้วยทุกคนพี่เจฟเอาไปรออีกแล้ว คือเทสเดียวกันสุดๆตามไม่ทันแล้วเศร้าเขานำผมหนึ่งเก้าเสมอเอาจริงๆ้าจะเหาผมเห็นแล้วนะเออ please song like can yeah You here before could look in the eye. You're just like an angel Your skin made me cry We want eating DNA You flow like a feather

a Perfect body, what a perfect soul, and I want you to know that I'm not you're so. เพลงพู้นี้ไวแล็บบิดนะ t o ม o r r โ w ่ u ัน for tomorrow นะ I have a new song นะครับผม thank you very much นะฮะ r ันอาจจะไม่พอสูงขนาดนี้ต้องบินแห่ก็ถูกพูดอีกก็ถูกอีกถามว่าที่คอโดนไลชีดสิวฮะ acne injured คือเฮ้ยแปลกด้วยอันนี้ขอขอเล่าอะไรให้ฟังคือผมว่าการฉีดสิวมันเป็นเรื่องไม่ปกติของประเทศอื่นแต่สำหรับประเทศไทยเป็นเรื่องปกติ I w a n to say that u uh, อ acne i น c h u ร c h acne i น c h u ร c h is very normal in Thailand จริงปะหรือทุกคนรู้สึกว่ากายฉีดสิวมันไม่ปกติวะปกติปะคนไทยใครฉีดสิวบ้างอันนี้อยากรู้คนไทยใครปกติบ้างเฮ้ยผมเต้นเป็น้น,น,นะคิวล <illing> ิงเกอร์วะกระลุมมากใช่ไหม ผมจะบอกว่าผมไปต่างประเทศปัญหาฉีดสิวยากมากเว้ยทุกคนใช่ไหม for in in t ไทยแลนด์อ่ะอิอ very very r มันอืมมันมันใช้คำแบบนั้นปะเออ and we have a good doctor you know because one they will not make your your skin แบบเป็นหลุมอะ่ะ uh, อีท o m มอร o ย you h a ทูยูด s เฟสอะยูแคนโกทูซีด็อกเตอร์แอนด์เฮ้ยด็อกเตอร์วันฮันเล็ดวันฮันเล็ดอินเจกทุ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 กคือภาษาอังกฤษมันก็ดีเท่าไหร่ครับยิ่งเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์อยู่แล้วเออใช่สกินเป็นหลุ room, มอ่ะสกินเป็นหลุมเขาเรียกว่าอะไรโฮอะ่ะโฮอันยูสกิน่ะนะอีฟอีฟยูยูส m ทูมัชนะครับทูมัชเอ่อมันเป็น มันน่าจะเป็นสมคัญซอสเตรอยป่ะที่ทำให้ลดการอักเสบนี่แอนตี Anti ้อินฟลามมาลอะไรนะเยสเตรอยแต่ว่าถ้าเราถีดในหลังที่ดีมันก็จะโอเคแต่มันมีช่วงหนึ่งแบบผมกบสิวแล้วแบบยิ่งคนอย่างผมน,นะไม่ได้พักพักหน้าเลยนะคือผมยจ,จะบอกว่าผมแตกงหน้าวิี่ชั่วโมงนะครับโอ้ม oh ก ต้องลางหน้ามากนะเรามาทำเพลงออปโลดเป็นเพลงอื่นกันบ้างดีกว่าหมายถึงว่าแบบ arrange เพลงของออปโลดกันแหวนไปไหนพึ่งถ่ายซีรีส์วันนี้ไม่ดูเลยเหรอหูอันนี้เขาเพิ่งลงไปคอนเทนต์ถ่ายซีรีส์โอ้ให้โอกาสทันโสดหน่อยเออแหม เอ,อ้ยขอบคุณสารรถไฟนะครับออให้โอกาสทานมันแหวนมือว่างให้มันมีเรื่องมีราวบ้างย่งไม่ให้มันว่างเลยไนงะจับกระต่ายยังนไงบ้างยังไม่จับเลยจับพรุ่งนี้จับกระต่ายเลยกนพรุ่งนี้โอเคบ้าเฮียจับกระต่ายเด้พรุ่งนี้จับกระต่ายเลยพรุ่งนี้ครับแสงทำเป็นดี บอกไม่ไมีไม่ไมีใครไหม,ไม,ไม,ไมอยากจะพากหัวใจเราเล่นเป็นอีกจังหวะเ่ย ไม่รู้ทำไมเธอนั้นไม่เหมือนเดิมทุกเรื่องรดวเวดูดุอย่างมันฟ้องแล้วรักที่เคยพูดไม่รู้จะจริงอยู่ไหมกับรักจริงมันจริงเมือนจอสายตาทุกเรื่องที่เธอได้ปิดเอาไวไ้ม่รักกค่แค่พูดจะฝืนไม่เพื่อ,อะไร ม,มยาย,ยมมใจไม่ทันอะทำยังไงดีวะ <c oughs> อย่าแสดงรักเลยอย่าใจร้ายเลยแค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป

ไม่โอผมอาจจะต้องลองได้คนเดียวแหละทุกคนเพราะว่าไม่มีคนมาฟีเจอริงนะครับอาจจะเออ อยากให้เธอรู้คิดถึงม,มากๆอยากระบายอยากให้รับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างในแสนจะเป็นติดที่ร้องกับน้องมาร์คเอามหมยเอามหมยมันติดที่ร้องกับน้องมาร์คขออีกรอบวะมันติดที่ร้องกับน้องมาร์คมั้ย No ด don't want to join Sorry <c oughs> ฉันคิดถึงทธอมอยากให้เธอรู้คิดถึงมากมากอยากระบายอยากให้รับฟังหรือทุกๆอย่างที่อยู่ข้างในฉัน ได้ต่กลัน้นให้ใจและต้องทำาไปทั้งนี้ <c oughs> ฉันโอเคเลย uh huh. พบรัก <c oughs> พบรักพบรักพบรัก,รกหรือ <c oughs> Nice, club <laughs> <coughs>

ฉันชอบเ่อบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตาคุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณ,คณทุกครั้งที่หันมาไม่รู้คุณได้ยินบึงไหมคำว่ารักล่อยอยู่ไม่ไกลที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง oh. เอ้เธอคือกาแฟในายามเช้าเนี่ยเป็นเพลงที่โรแมนติกมากเลยนะฮะ i ี It s l i ก e a... เลม o น a d e เคยฟังเพลง l ล m o n a d e นะครับเจเรมีพาซิออนนะฮะ <c oughs> <c oughs> แต่ก็ใจะลองเพีเลยเพื่อทุกคนเพลงสุดท้ายละทิ้งคืนละ <c oughs> <c oughs> จะใจที่หมดวัน thank you เธอก็ไม่ทำให้รู้ว่าความรักแท้ที่มีอยู่จริงมันดีสักเท่าไหร่แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแค่ไหนก็คิดได้เธอเสียงหัวเราะนั้นที่บอกว่าพาะฉันไม่เหมือนใครฉันจะทำยังไงหากไม่มีเธอโอ้น่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลยอ่ะเอาไหม แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลสิ่งแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้เจอโ <Okay. S 2> อเคใครกราบ <c oughs> แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้เจอเสียงหัวเราะนั้นที่เธอบอก เพราะฉันไม่เหมือนใครฉันจะทำยังไงหากไม่มีเธอโอ้เธอ,อคือทุงทิพนองที่อ่อนหวนานเธอคือสายลมพัดที่อ่อนล้าเธอคือกาแฟในอตอนเช้ายิ่งนั้นวันยิ่งฉันต้องมีเธอเพิ่อต่มากกว่าเธอคือไฟที่ให้อุ่นฉันในคืนที่นหนาวเย็นคือคนเดียวที่อาจใจที่เห็นแม้ฉันลืมไป ไม่เคยพอที่การยังมีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกันชีวิตอูโรแมนติกมากพี a h ฮปเลฟพี่เบิร์นสวัสดีครับพี่เบิร์นนี่พี่เบิร์นเขางอนผมนะผมไม่ไปเจอเขาหลายรอบเนี่ย พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงนะครับฝากติดตามหนังพี่เบิร์นด้วยนะครับ <c oughs> พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงนะครับทุกคนสุดท้ายแล้วนะเพลงสุดท้ายแล้วนะผมขอพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับทัวร์กันยาวๆนะครับโกนนะฝากออมันต้องยิงสี่สิวะ โอเค you ready let's go บ um ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลงเราได้นะครับชื่อเพลงนี้นะ He've had to leave m y l i f e without your name Your days would all be empty. The nights we see so long, with you we see forever. Oh, so clearly, I might have been your love before, but it never felt it strong. Our dreams are young and we both know. You take it where we wanna go. Hold me now, touch me now. I don't wanna leave without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know my love how much I love you. One thing I can be sure of. I'll never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought know my love how much I love you. No more might change my whole life, But nothing gonna change my love for you. <You. S 2> จบจบนอนทุกคนไปนอนไปซะคุณไนท์เอวีบาร์ดี้เอวี่ติงแฮปทูสลิฟนะครับเอวีติงเลยนะครับขอบคุณเอว t h ติงมากครับที่ทำให้เราได้เจอกันวันนี้ <c oughs> I trust you นนนทีี่้ชืออเธอ จะดีไรที่ต้องเจอเขอเพียงเธอบอกและเพียงยืนยันจะไม่ทิ้งกันพรุ่งนี้เพลงใหม่นะครับผมฝากพันคนเอา thank you so much นะทุกคนตาผมไม่ไหวแล้วไม่รู้แดงอะไรเวลาเข้ามาในห้องนี้เป็นอย่ทุกทีเอาไมเชียตาก่อนอาจจะบอกว่าเรา ตอนนี้นผมเปิดแสงแรงเกินไง The <c oughs> you f r o m me, I love you too. Don't come back in New York. Sure. I love in I love in my wife. I miss big city. สิงจ้าผมชอบเพลงนี้มากเลย <S <S ชฉันช่างตาเหา 要有微光不同心，盛开在黎明。身陷在还要期待，会不会我们的爱？Oh hello Nigeria, love you, everybody. Good night, one and good night, have to h คนสวัสด n ค